สวัสดีครับ อยู่กับผมนัท tamasaba KINDAI นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็จะพยายามกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
คลิปวันนี้นะครับก็มาอัปเดตเฉยๆนะครับ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ก็ยังทำทามาซาบะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มียุ่งๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะไปรับปลาชุดสุดท้ายนะครับ เป็นคาวารินะครับของซีซั่น 2023 นะครับ แล้วก็ซีซั่นเอ้ยหรือ 2024 <laughs> จำไม่ได้นะครับ ก่อนที่เราจะบินไปช่วงท้ายปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมบ่อที่จะรอเราเด็กๆลงแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำใสแจ๋ว เดี๋ยวเราไปรับปลากันนะครับ อันนี้ให้ดูหน้าตาปลานะครับ ตอนที่อยู่ที่KINDAI โอจิบะมันจะเข้มขึ้นนะครับพี่ เดี๋ยวผมคัดให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็รับปลามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาปลากันนะครับ แล้วก็เซตนี้จะเป็นเซตส่งท้ายซีซั่นนี้นะครับ ก่อนที่ซีซั่นหน้าเนี่ยเราจะบินไป NND อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมได้มีการคุยกับพี่โอคาดะนะครับ breeder ทามาซาบะประจำ NND นะครับหรือลูกพี่ของผมเองนะครับ ตอนที่ไปฝึกงานมีการคุยกันไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากพี่เขาเตรียมของให้กับผมไว้ซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพ spoil ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าปีนี้ผลผลิตของเจ้าทามาซาบะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือการคัดรอบแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เราไปดูปลาที่ผมเอามาก่อนนะครับ
โอเคครับ ขาวดำนะครับ หางสั้นอยู่ที่ 2,000 นะครับ จะมี 2 ตัวนะครับที่ 2,000 คือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ พวกนี้ตัวละ 1,500 บาทนะครับ ถ้ารับทั้งหมดมีราคาพิเศษให้นะครับ โอเคครับ แล้วก็นอกจากคลิปนะครับที่มีปลาใหม่เข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับผมมีไปแอบซื้อน้องปลาตัวนี้มานะครับ เป็นโตไซนะครับ จากฟาร์มอะไรไม่บอกนะครับ คือ เราจะให้มาทายฟาร์มกันนะครับ ว่าน้องเจ้าตัวนี้นะครับมาจากฟาร์มอะไรนะครับ พี่ๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีกสัก 2 เดือนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่ในเดือนตุลานะครับ ตัวนี้ผมจะทำการแจกนะครับสำหรับคนที่ตอบชื่อ ฟาร์มถูกนะครับ โอเค ตัวนี้สวยมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง tamasaba KINDAI นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ แล้วก็ต่อจากกิจกรรมนะครับที่ทายชื่อน้องปลานะครับ KINDAI จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดสนใจปลาทามาซาบะแบบไหนนะครับ ปีนี้นะครับบอกได้เลยว่าซีซั่นใหม่นะครับ NND ผม และพี่โอคาดะนะครับ เรียกว่าคุยกันตลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมอะไรบางอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตาม tamasaba KINDAI แล้วก็ NND ทามาซาบะในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ในเดือนตุลานะครับที่เริ่มต้นซีซั่นใหม่ของทุกปีนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง tamasaba KINDAI เอาไว้ด้วยนะครับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ